จ้างทางวงไปงานแล้วก็
แม่นจ้างวงแล้วเพิ่นก็รับเชิญกันขึ้นจั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อหนูก็นึกว่าอ่า
อันนี้เสียงแม่นกเด้อ
จ้างทางวงไปงานจ้างทางวงไปงานแล้วก็
แม่นจ้างวงแล้วเพิ่นก็รับเชิญกันขึ้นจั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อหนูก็นึกว่าอ่าคุณแม่นี่ไปรับเซ็นสัญญาเอา
บ่ค่ะ
อ๋อค่ะ
จ้ะ
จ้าขอบคุณค่ะว่ามันหยังดอกแม่
จ้ะ จ้ะ
แม่ก็อยู่วงการมาโดนบ่อยากให้แม่เสียเพราะเด็กน้อยคนเดียวแม่พรเลาก็เสียมาแล้วเดะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะเป็นห่วงค่ะคุณแม่
จ้าขอบคุณจ้า
ค่ะขอบพระคุณค่ะคุณแม่ ก็จั่งใดก็มีหยังก็ถามแม่พรก็ได้เด้อค่ะเด้อจั่งใดแม่พรก็ลูกสาวคุณแม่นั่นล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะหนูก็ เอฟ ซี จ้างทางวงไปงานแล้วก็
แม่นจ้างวงแล้วเพิ่นก็รับเชิญกันขึ้นจั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อจ้างทางวงไปงานแล้วก็
แม่นจ้างวงแล้วเพิ่นก็รับเชิญกันขึ้นจั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อ
<laughs> อิ๊วให้กูหัวซะเถอะ <laughs>
จ้างทางจ้างทางวงไปงานแล้วก็
แม่นจ้างวงแล้วเพิ่นก็รับเชิญกันขึ้นจั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อหนูก็นึกว่าอ่าคุณแม่นี่ไปรับเซ็นสัญญาเอา
บ่ค่ะ
อ๋อค่ะ
บ่ค่ะ เพิ่นเซ็นสัญญาว่าจ้างงานค่ะ เพิ่นบ่ได้มาเซ็นสัญญาเอาอีนี่ไปเป็นลูกในว่าบ้านว่าในสวนค่ะ <laughs> เออ คุณแม่ยินดีต้อนรับแม่นบ่ครับ ครับ โอ้ย ขอบคุณครับ คุณแม่ยินดีต้อนรับลูกหลานคนนี้ คุณแม่ยินดีโอบอุ้มลูกหลานคนนี้ ว่าซั้น ว่าซั้น <laughs> กูก็นึกว่าสูดีใจอิหยังติดอก เออ โอ้ ได้ยินข่าวจากบ่าวหนองคายครับ พฤติกรรม อืม นะคะเนาะ ก็ฮักเป็นห่วงเป็นใย เพราะว่าในฐานะ เอฟ ซี คนหนึ่งค่ะ เพราะว่าแม่พรก็เน่ามาคักแล้วค่ะ ก็บ่อยากให้แม่นกเน่าไปนำกันอีกนะคะเนาะ
จ้างทางวงไปงานแล้วก็
แม่นจ้างวงแล้วเพิ่นก็รับเชิญกันขึ้นจั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อหนูก็นึกว่าอ่าคุณแม่นี่ไปรับเซ็นสัญญาเอา
บ่ค่ะ
อ๋อค่ะ
จ้ะ
จ้าขอบคุณค่ะว่ามันหยังดอกแม่แม่ก็อยู่วงการมาโดนบ่อยากให้แม่เสียเพราะเด็กน้อยคนเดียวแม่พรเลาก็เสียมาแล้วเดะ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะเป็นห่วงค่ะคุณแม่
จ้าขอบคุณจ้า
ค่ะขอบพระคุณค่ะคุณแม่ ก็จั่งใดก็มีหยังก็ถามแม่พรก็ได้เด้อค่ะเด้อจั่งใดแม่พรก็ลูกสาวคุณแม่นั่นล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะหนูก็
ค่ะค่ะ
เอฟ ซี อะค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
นอนนา <laughs> ข้อยสินอนคอนโดแล้วเด้อบัดทีนี้ บ่แน่ข้อยอาจสิไปนอนโรงแรมก็ได้ <laughs> อิ๊ว จุกรู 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 เป็นใดสัว หือ เป็นใด กูสายตรงคือกันเดะ อา คุณตาขอบคุณมากที่ทำให้ทุกอย่างมันกระจ่างขึ้น มันสิยากหยังภาษาเบอร์โทรแม่นกน่ะ อยู่ช่องลาวเข้าไปอะ เสียงอีสานแม่นกเลาก็บ่แม่นยักษ์แม่นมารน่ะ โทรเข้าไปสายตรงเลารับสายเองเลยน่ะ เออ ข้อยที่แรกรับสายข้อยนึกว่าเลขา ข้อยเลยบอกว่า สวัสดีค่ะ แม่นกอยู่บ่ค่ะ ขอสายแม่นกแหน่ แม่เว้าอยู่จ้า เอ้า ติ เอ้า <laughs> ก็เลยว่าคุณแม่ ถ้า แต่ตอนนั้นแล่นหาโทรศัพท์อยู่เดะ มันบ่มีเว้ย มันบ่มี ขออนุญาตเลยน่ะ เออ ทางร้านยืมโทรศัพท์ด่วน ให้ตัวเราเราบ่ได้ล็อกจอน่ะ เออ ข้อยสิบอกว่าคุณแม่เดี๋ยวข้อยอัดเสียงก่อน บ่ได้ <laughs> เดี๋ยวข้อยถูกถีบเนาะค่ะเนาะ ก็บ่มีหยังดอกค่ะ คุณแม่กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะเนาะ รักเคารพมาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ โอ๊ย มักคักคือหยังตัวแม่นกน้อยเสียงอีสานนี่ดังระเบิดเถิดเทิงน่ะ ลูกแพรไหมไทยเนี่ย เสียงลาวนี่มาอันดับหนึ่งน่ะ บัดทีนี้สิมาเสียญ้อนคนเดียวน่ะ มันเป็นไปไม่ได้ มันแม่นอยู่ติ สมองสติปัญญาเจ้าคือเลิศเลอเพอร์เฟกต์อยู่ เจ้าคือสิเอาคนพอส่ำนี้มาขึ้นเวที สมองเจ้าน่ะระดับ เอ่อ ว่าอัจฉริยะคนพู้นเดะ คุณแม่นกน้อยเอ้ย สิเอาคนพอส่ำนี้มาขึ้นเวทีได้ยังไงน่ะ เจ้า เลาก็สิรู้ข่าวอยู่ดอกค่ะว่าจาก จากแม่ แม่พรเนาะ ว่าอีนี่เป็นจั่งใด เพราะว่าตามสื่อแล้วก็ตาม อุ๊ย YouTube น่ะเนาะ ก็เบิ่งแหน่ตอนมันโตนฮ้านใหม่ใหม่อะ แต่ละช่องเอาไปลงคนเบิ่งตั้งสองแสน สามแสน สี่แสน เออ โตนฮ้านไปน่ะ ช่องหนึ่งแฮ่งนั่งว่าคนเข้าไปเบิ่งสี่แสนได้น่ะ ก็สิฮอดหูเลาอยู่ดอก สุดท้ายพวกมึงก็เอาเงินไปจ้างวง เพราะว่าทางไปหากินนำแขก ไปหากินนำอั่นเจ้าภาพที่เขาเจ้าสิไปจ้างหมอลำมา ก็เลยไปอาศัยเนี่ยยัดไส้เอาอีนี้ขึ้นไป ซุบอกว่าสิเอาอีไหลเนี่ยไป เอ่อ ไปเปิดตัวที่เสียงอีสานใช่ไหม อ๋อ ไปขอขึ้นฮ้านนะคะนะ ไปขอขึ้นฮ้าน เพราะมี บ่มีฮ้านขึ้น ไปในฐานะเจ้าภาพ เจ้าภาพไปเสียบเจ้าของเจ้าภาพน่ะเนาะ เพราะว่าถ้าบ่มีเจ้าภาพไปขอร้องแม่นกน้อยก็บ่ได้ขึ้นค่ะ เพราะว่าลำพังสายตรงไปหาแม่นกน้อยแล้วสิเอาอีนี่ขึ้นเลย เลาบ่เอาค่ะ เลาเอาตีนเหยียบไว้ค่ะ <laughs> คักคักคัก ชัดเจนเด้อ คนที่ราบสูง จะเอาวงเขาเพื่อหาแสงต่อนะคะเนาะ คุณแม่นกน้อยไม่มีวันเซ็นสัญญากับอีสัตว์ตัวนี้หรอกค่ะ เขาเซ็นสัญญากับผู้ว่าจ้างงานค่ะ นะคะ เออ ไปจ้างเขาเจ้าสามแสนผู้ใดนะสิบ่เอา เออ แล้วบัดทีนี้เอาเงินน่ะสิไปจ้างขึ้นวงไผสิบ่เอา เพราะว่ามันไปงานแล้ว เป็นงานน่ะ เป็นไปงานแล้ว แม่นบ่ล่ะค่ะ เออ กูก็นึกว่าแม่นกน้อยเห็นคุณภาพคับจอโด่งดังคับโลกติดอก เลยสิเอา <laughs> เนี่ย ถ้าเกิดทางวงเขารับจริงๆนะกูถามหน่อย อันมึงสิไปนอนกลางดินกินกลางทรายไปอาบน้ำตามวัดตามวาได้บ่อีผากเหยียบยางมึงฮะ <laughs> อ่า เป็นเสี่ยวย่าสุภาพแม่พรลูกฮักแม่นกแม่นเนาะค่ะเนาะอืม เอ้า เพิ่นก็สิเว้ากันอยู่หั้นน่ะแต่ในฐานะแบบว่าข้อยอยากเว้าอิหยังที่ชัดเจนเนาะมีหยังก็ถามแม่พรเด้อ <laughs> เออ เขาเจ้าถึงกันอยู่แล้วสะพอเลาให้อั่นขึ้นง่ายๆนะคะนะแม่นข้อยก็ว่าอยู่คือได้ขึ้นง่ายแท้ที่ไหนได้ อืมโหนทุกกระแสทันข่าวบ่ไปตีพี่ตาเด้อเพิ่งตื่นเด้นี่ตื่นแล้วก็หิวข้าวเพราะว่าขับรถมาเมื่อคืนน่ะอ่าออกจากจากกาฬสินธุ์ประมาณห้าโมงห้าโมงเช้ามาฮอดนี่สี่ทุ่มแล้วก็นอนเท่าตื่นขึ้นมาได้ยินคลิปเดียวเท่านั้นแหละพี่ตาแม่นหยังน่ะ รับข่าวแค่นั้นสายตรงทันทีข้าวก็กินบ่ทันได้หมดจานน่ะคิดเบิ่งพี่น้อง อืมข้อยทำงานอย่างเด่นเร่งด่วน หลังจากคุยกับคุณแม่เสร็จก็คือแบบรายงาน เอฟ ซี ด่วน <laughs> จุกรูจุกรูนะคะนะกะม่วนดีเด้ล่ะอ้าว